เขาเรียกว่าสิ่งที่น้องๆในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้โดยเฉพาะจังหวัดยะลาเขาอยากได้ในวันเด็กที่จะถึงนี้กันค่ะ โดยเด็กใต้นะคะหรือว่าเด็กยะลาเด็กในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้บอกว่าขอชุดนักเรียนอุปกรณ์การเรียนเป็นของขวัญวันเด็ก หลังจากจมหายไปกับน้ำท่วมใหญ่ที่อำเภอรามันจังหวัดยะลาค่ะ ซึ่งต้องบอกนะคะว่าภัยพิบัติจากน้ำท่วมครั้งใหญ่ที่อำเภอรามันจังหวัดยะลาไม่เพียงแต่ส่งผลกระทบให้กับบ้านเรือนประชาชนที่พังเสียหายจำนวนมาก ยังส่งผลกระทบไปถึงโรงเรียนที่ได้รับความเสียหายอย่างหนักไม่แพ้กันค่ะ ถึงแม้ว่าวันนี้นะคะ โรงเรียนหลายแห่งจะสามารถกลับมาเปิดเรียนได้แล้ว แต่ยังต้องใช้เวลาในการฟื้นฟูเพื่อให้กลับมาเหมือนเดิม เช่นเดียวกับครอบครัวเด็กนักเรียนที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมหนัก ก็ยังต้องใช้เวลาในการฟื้นฟูเช่นเดียวกันค่ะ เด็กๆที่โรงเรียนบ้านจรังตาดง มิตรภาพที่ 175 หมู่ที่ 2 ตำบลท่าธงอำเภอรามันจังหวัดยะลา เล่าให้ฟังค่ะว่าเหตุการณ์น้ำท่วมที่บ้านน้ำท่วมมาก เสียหายทุกอย่าง เสื้อผ้าก็ไม่เหลือแค่อันเดียวเลยค่ะ ส่วนชุดนักเรียนต้องบอกว่าเสื้อผ้าเนี่ยไม่เหลือเลยเหลือแค่ตัวเดียวที่ติดตัวมานะคะ ส่วนชุดนักเรียนก็เสียหายหลายชุด รองเท้าที่เก็บไม่ทันก็ไปกับน้ำด้วย นอกจากนั้นค่ะ อุปกรณ์การเรียนก็เสียหาย หลังจากโรงเรียนได้เปิดเรียนก็ดีใจ แต่ก็เสียใจมากที่โรงเรียนเสียหายที่ผ่านมาก็เข้าไปช่วยคุณครูทำความสะอาดโรงเรียนด้วยค่ะ ก็อยากให้โรงเรียนเนี่ยกลับมาเหมือนเดิม ส่วนวันเด็กแห่งชาติปี 2567 ที่จะถึงนี้ เด็กๆต่างบอกว่าอยากจะขออะไรก็ได้ อย่างรองเท้า เสื้อนักเรียน อุปกรณ์การเรียน แล้วแต่ผู้ใหญ่ใจดีจะมอบให้ค่ะ